นะฮะเร็ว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  คิดยังไงกับอียิปต์ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเขาอาจจะยังไม่พร้อมคุยเอาจ้ะมองผ่านๆไปบ้าง อย่าไปซีเรียสมัน อ๋อขอยืม ไม่ใช่ อียิปต์เป็นยังไงบ้าง อียิปต์ก็ยังเฉยๆอยู่เมื่อสักครู่นี้เข้าไปใกล้ๆละ ทำเป็นทักทายก็ ก็เขาผมว่าน่าจะเป็นแบบ ยังโดดจากกลุ่มอ่ะ อาจจะไม่ใช่ว่าไม่ enjoy นะแต่เนื่องจากว่า เข้าใจไหมอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยเวทีพวกเรานะ มิสแกรนด์มันดูดุอ่ะ มันดูสวยอ่ะ แล้วมันดูแข็งแรงอ่ะ เราไม่ใช่เวทีแบบ ง่ายๆแล้วไงพอใครที่แบบ ไม่ได้แรงจัดๆอย่างเงี้ยแล้วเวลามาแล้วเขาก็จะงงว่าโอ้โหที่นี่ทำไมแบบ คนมันก็แบบเยอะแยะ นะฮะคนมันก็สวยจังคนมันก็ แบบ มีชีวิตชีวาอะไรเงี้ยเขาอาจจะงง